สวัสดีครับวันนี้มาดูพระสกุลลำพูนนะครับ พระคงลำพูนอีกองค์หนึ่ง นะครับ องค์นี้สภาพก็คือจะสภาพใช้ นะครับ แล้วก็ติดโพก็ติดไม่ค่อยเต็มนะครับ ภาพก็ โดยรวมก็ ถือว่าน่ารัก แต่ว่าอาจจะดูดูเว้าแหว่งไปบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเข้ากรอบทองขึ้นมา ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ พระกูเนี่ยมีเสน่ห์มากนะครับ เวลาอยู่กับทองเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ องค์นี้ก็คือผิวเขาจะเปิดแล้วนะครับ จากการใช้นะครับ จะเห็นเป็นเห็นว่านดอกมะขามด้วยนะครับ พระ ที่ขึ้น ว่านว่านดอกมะขามก็จะมีพระทุ่งเศรษฐี แล้วก็มีพระนี่แหละครับ พระลำพูนนะครับ มีว่านดอกมะขามก็คือแดงๆตรงหน้าท่านเนี่ยนะครับ เขาเรียกกันวงการเขาเรียกกัน ว่านดอกมะขามนะครับ จะเห็นว่าด้านนี้คือโพจะไม่ติดแล้วนะครับ เพราะมันก็จะเป็นสภาพนี้ขึ้นมาตั้งแต่ในกุ เพราะว่าจะเห็นคราบกุเนี่ยอยู่บน อยู่บนพื้นดินที่อยู่บนพื้นผิวของพระในในในส่วนที่โพไม่ติด นะครับ อันนี้โพจะติดอยู่ช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างชัด นะครับ ในร่องลึกต่างๆก็จะมี มีคราบกุคราบคราบการใช้งานนะครับ ธรรมชาติของพระคงเนี่ยแขนเขาจะฝั่งนี้ก็จะแบนๆนิดหนึ่งนะครับ
เออสวย
นะครับ แล้วก็
เนี่ยใช้ได้นะ
ปลายจงวงตรงนี้ก็เป็นเป็นเหมือน
โอ้ยขอบคุณมาก
เหมือนงวงช้างนะครับ เหมือนปลายงวงช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กัน
นะครับ
ไม่มีปัญหา
เม็ดลูกแก้วนะครับ เม็ดลูกแก้วก็ติดค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับ แล้วก็หนอนในลูกแก้วนะครับ ก็เห็นอยู่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ มีตำหนิพิมพ์ที่ยังติดชัดอยู่นะครับ ด้านข้างมีเข็มไหมก็มีด้วยนะครับ
พิมพ์แต่ง
นะครับ ถือว่าเป็นพระที่พระใช้แต่ก็ยังดูง่ายอยู่นะครับ ผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างโอ้พลิกด้านหลังนี่ก็ ลายนิ้วมือนะครับ ฟอร์มพระเนี่ยธรรมชาตินะครับ
ไม่อุดเก่ง
มีการกดแล้วก็
เออไม่รู้เหมือนกัน
มีลายนิ้วมือนะครับฟอร์มพระหลังอูม
อ๋อพี่ไม่ทำอะไร
นะครับ ค่อนข้างธรรมชาติ เปิดมีรอย มีมีกรวดด้วยนะครับ กรวดเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามสไตล์พระสกุลลำพูนนะครับ
แต่แต่งสวย น่ารักหน้าก็
กรวดที่หลุดก็จะเป็นหลุมนะครับเป็นหลุม
หน้าเขาไม่ค่อยเจอ
น่ารักดิ
เป็นหลุมก๊อฟคล้ายๆหลุมก๊อฟอันนี้กรวดอย่างนี้นะครับ
ได้พิมพ์ซีอ่ะ ได้พิมพ์ซี
ดูแค่นี้ก็พอจะ พอจะบอกได้ว่าเป็นพระแท้นะครับ สภาพ นี้ สำหรับผมเนี่ยจะให้ว่าเป็นเขามีเล่นกุเก่ากุใหม่ แต่สำหรับผมองค์นี้ถือว่าเป็นกุ กุเก่านะครับ กุเก่า กุเก่าเนื้อจะจัด โอเค พระคงลำพูนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ